คุณรู้ไหม เราจะตามหารอยยิ้มกว้างๆของคนไทยเหล่านี้ได้ที่ไหน เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว พันกล้าไม้เล็กๆ ได้ถือกำเนิดขึ้น ไปพร้อมๆกับการสร้างรอยยิ้มให้คนไทย คนไทยได้ซื้อของราคาถูกคุณภาพดีที่หลากหลาย โดยเฉพาะสมาชิกบิ๊กการ์ดยิ่งซื้อยิ่งได้ลด และสังคมไทยได้รับการช่วยเหลือ ถ้าเป็นเช่นนี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้วล่ะ คนไทยจะมีความสุขมากแค่ไหน
Big C คัดแต่สิ่งดีๆ เราทำเพื่อคนไทย เจอที่ไหนก็ถูกใจ บ้านไกลบ้านใกล้ไว้ใจ Big C จะอยู่ใกล้อยู่ไกลสิ่งเหล่านั้นคือความสุขแม้แต่ตอนที่เรามีทุกข์บิ๊กก็ยังไม่ทิ้งกันสร้างสัมพันธ์สินค้าดีลุยเต็มที่เราลดกระหน่ำทุกเรื่องราวเหล่านั้นจดจำ Big C นั้นไม่เคยลืมเลือนจากวันนั้นเราเติบโตมาด้วยกัน ต้นกล้าต้นน้อยเติบโตอยู่ทุกหน ยี่สิบห้า ปี Big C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  Big C ไทยแลนด์
นายอีฟ แบร์นาร์ เบบอง ประธานบริษัท Big C ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัด
ประวัติของบริษัท Big C Big C เป็นศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าประเภทไฮเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ต และร้านสะดวกซื้อ สัญชาติไทย ดำเนินกิจการค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม บริษัท Big C ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเปิดให้บริการสาขาแรกบนถนนแจ้งวัฒนะ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเบอร์ลี่ ยุคเกอร์ ภายใต้กลุ่ม ที ซี ซี
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดสาขาแรกบนถนนแจ้งวัฒนะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง Big C ซูเปอร์เซ็นเตอร์ เข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับกลุ่มบริษัทคาสิโน จากประเทศฝรั่งเศส พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า Big C ได้เปิดตัวมูลนิธิ Big C พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทดลองเปิดร้าน Big C ในรูปแบบกะทัดรัด พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ Big C เปิดตัวสินค้าตรา Big C พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด Big C เปิดตัวแฮปปี้บาท พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง Big C เปิดตัวบัตรสมาชิกแบบใหม่ในรูปแบบของบิ๊กการ์ด พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เปิดร้านขนาดเล็กที่เรียกว่า Big C มาร์เก็ต พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Big C ซื้อกิจการคาร์ฟูร์ในประเทศไทย แนวทางแก้ไขปัญหาทางการเงิน การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด คือผู้ประกอบการต้องจัดการบัญชีและการเงินให้ดี พร้อมกับการวางระบบบริหารที่ถูกต้อง และมีเงินทุนที่ต้องใช้จ่ายจริง บวกกับทุนสำรองที่มากเพียงพอต่อการประกอบธุรกิจ แนวทางแก้ไขปัญหาด้านบุคลากร Big C ทุ่มงบประมาณเพื่อพัฒนาบุคลากรที่มีศักยภาพ เนื่องด้วยเชื่อว่าความสำเร็จของเรานั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนของเราเก่งที่สุดแล้ว วัตถุประสงค์หลักของโปรแกรมพัฒนาบุคลากรที่มีศักยภาพก็คือการดึงดูดบุคลากรที่มีคุณสมบัติและความกระตือรือร้นสูงสุด
แนวทางการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม Big C ซูเปอร์เซ็นเตอร์ เปิดแนวทาง กิจกรรมร่วมรักโลก นำเสนอสินค้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผนึกแก้วกรุงไทย พัฒนาแอปพลิเคชัน ซีซาเล้ง หนุ่มรีไซเคิล โชว์ยอดสมาชิกบิ๊กการ์ดเติบโตต่อเนื่อง อัศวิน เตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Big C ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัด มหาชน ห้างค้าปลีกในกลุ่ม บี เจ ซี เปิดเผยว่า จากปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เกิดขึ้นและทวีความรุนแรงมากขึ้นในปัจจุบัน และยังให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งผลให้ Big C ซูเปอร์เซ็นเตอร์ ตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจควบคู่กับความใส่ใจและความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรของโลก บริษัทจึงมีโครงการต่างๆเกิดขึ้น ทั้งการวางแนวทางและพัฒนาสินค้าและบริการที่จะช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการมุ่งเน้นลดปริมาณขยะพลาสติก และรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าสำหรับใส่สินค้าจากการช้อปปิ้งแทนถุงพลาสติก ทั้งยังร่วมสนับสนุนนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและภาครัฐ เช่น บริการกล่องกระดาษสำหรับใช้สินค้าทดแทน บริการพนักงานเข็นรถสินค้าไปส่งที่รถของลูกค้า บริการกิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้นตลอดปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำหนดแนวทางให้มีคอนเทนต์ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมไว้ในทุกกิจกรรม ส่วนแผนดำเนินงานอื่นๆนั้น บริษัทได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์และ สามสิบสอง สโตร์ ช่วยประหยัดค่าไฟรวม สี่เปอร์เซ็นต์ และในปีนี้ติดตั้งเพิ่มอีก สิบสอง สาขา ทั้งยังปรับเปลี่ยนการติดตั้งระบบการทำงานอื่นๆ ที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ได้มากขึ้น
ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Big C ได้ดำเนินโครงการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนเกษตรกรและวิสาหกิจขนาดกลาง ในโครงการ ข้าวสร้างสุข ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Big C เป็นห้างปลีกรายแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สองชนิดมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง และลดการแพร่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าร้อยละ สี่สิบหก ต่อปี